โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม มา เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับกับ game Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับผม เอ่อ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ มาเล่นชิวๆครับ ก็นะ ไปกันเลยแล้วกันนะ จะได้เร็วรวดเร็ว เพิ่งจะกินข้าวเสร็จพอดีเลย แล้วก็มาเปิดอัดเลยอะ ไปลุยกันเลย มาเข้า game มาแล้ว ก็ นะครับ ผมอาจจะแบบ ไอตอนเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยกระตุกนะ แต่ว่าตอนอัดไปเนี่ยอาจจะกระตุกหน่อยนะผม นิดนึงนะ เพราะว่าเน็ตผมเนี่ย มัน จะพูดไงอะ มัน มันไม่ดีนะ มัน มันเสียนะ ผมบอกให้ช่างมาซ่อมแล้วครับ แต่เขาบอกว่ารอเปลี่ยนเราเตอร์ใหม่นะครับ ก็ต้องรอไปจนกว่าเขาจะ เราเตอร์ใหม่จะมานะผม เพราะว่าเน็ตมันกระตุกนะครับผม ทำหลายวิธีแล้วก็ซ่อมไม่ได้สักที อันนี้ผมซ่อมมาเป็นเดือนแล้วครับผม แต่ว่าต้องรอเราเตอร์อย่างเดียวเลย ก็เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สวย ผมไม่รู้ว่าคลิปมันจะกระตุกไหมนะ ผมเล่นนะผมไม่กระตุกนะครับ แต่ว่าคลิปเนี่ย ครั้งก่อนที่แบบอัดไปทดสอบอัดไปนะครับ ก็มันมีคลิปที่กระตุกบ้าง บางอันก็ไม่กระตุกนะ แต่ว่าเล่นเนี่ยไม่กระตุกนะครับ นี่ปรับภาพหายนะไม่กระตุกนะครับเนี่ย โอ้ยเกือบเกือบ ก็นะ อ่า แก้ปัญหานู้นได้ปัญหาใหม่มาสุดยอดไปเลย โอ้ยตาย ชุบหน่อย สวยเพื่อน เราเป็นลูกซองพี่เหรอวะ โอ้ไม่ตาย โอ้โห เรียบร้อย โดนกันหมด อยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน ไปครับ ลุยครับ เฮ้ย ระเบิด อืม เออ อุ้ยไม่โดนโอ้โห นิดเดียวเอง เออเพื่อนมันชอบแช่อยู่ที่เดิมนะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยขึ้นมา แทนที่มันจะวิ่งตามกันไปนะครับ เกิดฐานดีกว่า ฝั่งซ้ายโดนเข้าแล้ว มาดิเอาดิ เฮ้ยระเบิดอุ้ยเกือบ ไม่ชุบอะไม่สน อืม โอ้ย โหมันยิงโดนได้ยังไงวะ ทั้งที่มันอยู่ในควันนะเนี่ย Medic Medic ช่วยหน่อยเพื่อนสวยตรงนี้มี medic สามคนเลย หนึ่ง อืมอัดเต็มเต็มลำ โอ้ย โอ้โห เต็มเลยข้างหน้า ตายดีกว่า แล้วเราวางจุด save ใหม่ สวย วิ่งเลย โอ้โห ไม่ทันลูกซองชักช้านะแต่มันแรง โอ้ยเราลืมวางจุด save โถ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะเพิ่งตายนะเราขอวางจุด save ก่อน เพื่อน ขอเกิดหน่อย เกิด แล้วเข้าขอเกิดหน่อย อืม สวยเพื่อนดันดัน โอ้โหได้อยู่ได้หลายศพอยู่ มันจุ่มมันโคตรเยอะเลยตรงนั้น อ่ะเราเกิดที่ก็ได้วะเราลืมวางจุด save ไป let's go วิ่งยาววิ่งยาว วิ่งยาวไป โอ๊ยโอ๊ยอื้อหือ โดนบกซุ่มอีกแล้ว Medic สวย medic ฝั่งเราไม่ทำอะไรเลยฝั่งทีมเนี่ย อืม อย่างนี้มันต้องแบบ อ่ะอ่ะอ่ะชุบหน่อยก็ได้อ่ะ ระเบิดไป แตก ลูกซองระยะร้อยเมตร <laughs> เออ เออเอาอีกแล้ว ชุบหน่อยเพื่อน เราล้ม สวย เออ นอน นอนรอ มันไม่รู้ เฮ้ย อืม เออวู้เอาดิ รอ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่รีเลือดก่อนรีเลือดรีเลือด ฟักเกิดก่อน สวยสวย โอ้โห มันเห็นได้ไงวะ ไม่เป็นไรเรามีที่เกิด เอ้ย ใครระเบิดที่เกิดแล้วอ่ะโห เพื่อนเอ้ยปาระเบิดทำไมอ่ะ อื้อหือข้างบนข้างล่างเลย ยิงไม่ทันจริงๆ เฮ้ย สวย รอ รอครับ โอ้ย โอ้โห เอ้ย มันชักอยู่อ่ะ มันโคตรช้าเลย มันแรงแต่มันช้ามาก อยากได้ลูกซองรัวเว้ย เมื่อไหร่เวลจะถึงเนี่ย ฮ่าฮ่า ระวังไว้หลังต้นไม้ โดนทำลายอีกแล้ว เพื่อนก็จุ่มอยู่แต่ตรงนี้ไม่ยอมออกไปสักที เราไปเล่นปืนกลมือเดี๋ยวา ไม่ไหววะ เพื่อนมันไม่ยอมดันเลยเราดันไม่ได้เรายิงไม่ทัน มันกดเบา โอ้ยโอ้โห มีคนเฉย เออสวยชุบเพื่อนชุบชุบชุบ เออมันต้องอย่างนี้ดิ ลุยสิครับอย่างนี้ ยึดได้แล้ว อื้อหือ ผมก็เป็นปืนกลเบาจริง โอเคเราดันต่อเลย โอ้โหเพียบเลย ลุย เฮ้ยมันมีใครวิ่งผัดมีใครวิ่งตัดว่าเมื่อกี้ ระเบิดไป ระเบิดไป ระเบิด เออได้มา โอ้โหโอ้โหระเบิดเพียบเลย โอ้โหเพียบเลย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ตาย สวยเพื่อนขอบใจมาก เฮ้ยกระสุน ขอชุบก่อนขอชุบก่อน เออ โอ้โห เพียบ สาดเข้าไป อ๋อ กระสุนจะหมดแล้วเติมกระสุนก่อน อืมระเบิดกลับขึ้นไป อืมเละ เละเออ มันขึ้นตรงนี้ว่ะ เออระเบิด โอ้ยยิงมันเลยคราวเนี้ย โอ้โหเอ้ย ไม่ตายอ่ะมันไกลเกินไปว่ะพูดจะได้ที่สามว่ะ เอาว่ะมาดีว่ะรอบนี้ เฮ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณที่ชุบ ระเบิดมาอีกแล้วโอ้โห กระสุนเราน้อยอ่ะโอ้โหถ้ากระสุนเราแบบมีสักห้าสิบนัดนะเราจะสาดมันมากเลย เอาวะเมื่อกี้มันเป็นมุมที่ดีมาก มันต้องปืนกลแล้วล่ะ เออ เหมาสี่ ชุบหน่อย ชุบ ให้มันกลับไป ดีมาก เติมกระสุน วางที่เกิด วางตัวกวนสัญญาณ แล้วก็สาดกระสุนเดี๋ยวฉันชุบเอง เราเสี่ยงเออได้ไหมชุบได้ไหม สวยเพื่อน นอนตรงนี้ แล้วก็ลั่นไปเลยไปเดี๋ยวนะเพื่อนดันไปแล้วนี่หว่า เออมาดิเออระเบิด เฮือ ชุบหน่อยเพื่อน ชุบหน่อย สวย ทุกคนออกไปอย่าจุ่มกันตรงปากทางเข้า อืม ฝั่งซ้ายแตก โอ้โหเต็มเลย โอ้เพียบเลยข้างล่างมันมามันมาจุ่มกันตรงนี้นี่เอง โอ้เราตกอันดับแล้วว่ะ อยู่ข้างล่างอ่ะ เออเขาเขาตั้งหน่อยได้ไหมข้างบนเนี่ย โอ้โห มุมนี้เพียบเลยโอ้โหถ้ามีลูกซองรัวนะ อื้อหือบอกเลยว่าจัด จะจะติดมุมอะ โอ้ยโอ้โหโลบัง บังเราเฉย ขอบใจมาก อุตส่าห์มานอนยิง เฮ้ยมันเพื่อนเข้ามันเข้าไปได้แล้วเราเกิดได้ไหมขอเกิดหน่อย โอ้โห ยิงไม่ทันจริงเยอะเกิน เพื่อไม่คงสมดุลเลย ดันทีเดียวฝั่งนู้นแตก เออ สวยเพื่อน อือหือเหมา เฮ้ยมีคนยศจุดนี่หว่า ไหนวะ ไปไหนก็หมดแล้ว เนี่ยพอเทก็เทมาฝั่งนี้หมด ฝั่งโน้นก็ไม่มีคนยิง อุ้ย อุ้ยลูกมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห เมื่อกี้อยู่โคตรไกลเลยนะ โดนได้ไงอ่ะ ต้องดันเข้าอ่ะ โอ้ย ติด อ้าว ชนะแล้ว What อ้าว จบแล้ว เออจบแบบงงๆครับผม เอ้ยเอาละวันละแมตช์ก็พอแล้วมั้ง ถึงจะมากลาง game ก็เถอะ ไปสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม ไปแล้ว พอมันได้ชิวๆไง ถึงได้ไปอย่างรวดเร็ว